สวัสดีครับ มาพ้อกับก๊อปปี้ พาถั่งครับผม มื้อนี้นำเสนอเมนู แกงอ่อมเนื้อใส่มักฟัก ฟักหอมได้ฟักหอมฟักกลมบ้านเฮานะ เอามาจากนครพนมเลยเอามาจากบ้านเลยนะครับผม กับนี่ แจ่วบองแจ่วบอง แจ่วบองกาฬสินธุ์ แกงฟักหอมครับนี่ อืม เข้ากันเข้ากันเนื้อเนื้อเศษ อันดับแรกขอขอคุยแจ่วบองก่อน เป็นจังได อืม บ่ได้กินตัวนะแกงใส่ฟัก คึดอยาก คือแซ่บว่ะ